สวัสดีครับ วันนี้ Victor Shop อุบลมาออกบูธอยู่ที่อุบลฮอลล์นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีในงานแบดมินตันมือสมัครเล่นแสงแรกนะครับ เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลครับ
เจ็ดประเภทมือเอ็นลมสายล่างแมตช์ที่เจ็ดสิบเอ็ด
เรามาขึ้นเอ็นกันตรงนี้เราจะเปิดบูธแล้วก็มีการขึ้นเอ็นให้กับนักกีฬาทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้นักกีฬาอย่างวันนี้ก็สิริรวมไปแล้วที่ สิบสอง ไม้ ซึ่งนักกีฬาตอนนี้ให้ความสนใจแล้วก็ให้การยอมรับกับการขึ้นเอ็นในส่วนของเอ็น Victor ตรงนี้แล้วก็เครื่องขึ้นเอ็นที่ดีที่สุดตอนนี้ของบริษัท Victor ประเทศไทยนะครับ เป็นรุ่น วี อี ห้าสิบ Pro
ซึ่งภายในงานมีกิจกรรม Demo Test ไม้แบดมินตัน พร้อมรับเกร็ดความรู้และเทคนิคจากวิทยากรและมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจาก Victor ด้วยครับ
แล้วก็มีทางพี่สิงโตนะครับเป็น Victor Shop อุบลอยู่ที่อุบลนะครับจะมาร่วมให้ความรู้ความเข้าใจสั้นๆ แบบกระชับง่ายๆเลย แล้วพอให้ความรู้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเริ่ม Demo Test กันเลยให้ลองไม้กับลองลูกกันนะครับ
ให้ลองไม้กัน นะวันนี้คือไม้มันจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับสาม type ก็คือไม้บุกไม้ control แล้วก็ไม้สาย speed นะครับเดี๋ยวเอาไม้บุกก่อนนะครับตัวที่เป็นไฮไลท์วันนี้ที่อยากให้ตีทุกคนนะก็คือเรียวกะสองรุ่นนี้นะครับตัวนี้ปัจจุบันก็เป็นซีรีส์ไม้บุกที่น่าจะแบบขายดีที่สุดครับไม้ control วันนี้ ผมมีแค่รุ่นเดียวนะ ดี เอ็กซ์ สิบ Metallic ตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่ Victor เอา Metallic Carbon มาใส่ที่ก้านนะครับช่วยเรื่องของความแข็งแรงการส่งลูกนะครับตัวนี้เป็นไม้ control สายบุกนะครับหัวหนักเท่ากับพวกไม้บุก Victor เลยนะครับแต่ตัว frame เป็นแบบไม้ control นะครับโอเคนะครับถัดมานะครับเป็นไม้สาย speed สุดท้ายแล้วนะครับเอ่อสองรุ่นนะครับที่อยากให้ลองทุกคนเลยเหมือนกันก็คือ เก้าสิบ เค Metallic นะครับแล้วก็ Aura Speed Hypersonic Plus นะครับตัวนี้เป็นสาย speed บุกทั้งคู่นะครับถ้าชอบหัวหนักหน่อยตัวนี้นะครับ เป็นด้ามไม้นะครับแล้วก็บวก Metallic Carbon มาเหมือนกันนะครับก็คือเทคโนโลยีจะเหมือนกับตัว เรียวกะตัวนี้
อันนี้ Hypersonic รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ตัวนี้ก็ปัจจุบันเซทวานเขาเปลี่ยนมาใช้ยังมีของอยู่นะเวลานี้ก็คือจะเป็นตัว Limited Collection อ๋อ
ประทับใจครั้งนี้ไว้นะครับกับการแข่งขัน เชิญทางนี้หน่อยครับเฮียสุธีครับเฮียทางนี้หน่อยนะ
ก็บางไงตีซ้อมตีวอร์ม
มาพร้อมแล้วครับเฮียสุธีครับจ้า
จากมาฆบูชา พบโน่และนีน่าจากอินเดีย นครสวรรค์และ
เย้